ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม 120,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับเนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่ add เสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่ห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับนี่เวลาบ่าย 3:12นะครับ ตามมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับเฮงๆครับผม พี่แมวสวัสดี
โอ้โหนี่เปิดรอเลยเนี่ย
เปิดรอ
เปิดรอ
เห็นพี่ปุ๊บเขาไม่กลับเลยเขาบอกเดี๋ยวรอพี่ดีกว่า
โอ้แจ๋วแจ๋ว
แหมเมื่อกี้พวกกับพระเกอร์พระไปชุดหนึ่งใส่ นี่
นี่เท่าไหร่ปิดตาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาพี่ทั้งนั้นเลย เอา5,000แล้วกันพี่
ปูทอง
5,000 5,000
5,000
ปวดหลัง
พอดิ่งครับ
ดิ่งดิ่งเอาเท่ากันแล้วกันพี่นะ บวก500ซื้อมา4,500ไม่ได้เลยนะ
กูนี่90ไม่ได้เหรอ
มันจะเสมอตัวนะพี่นะ เอา95แล้วกันนะพี่นะ พี่
95
โอเค
จัดไปครับ
ครับผม
นี่อ่ะปก
6เอาได้2,500พี่ สนิมกระป๋องสนิมกระป๋อง
เยอะเลยครับ
ได้ 2,500
สวยดี ใช่พี่
พี่เจี๊ยบ สวัสดีพี่ครับ25อย่างนี้นะครับ
ตอนนั้นมันซื้อ3,000กว่าแล้วอะพี่ แต่อันนี้ได้อัน3,000
อันนี้35ได้ไหม
37แล้วพี่
ใกล้เคียง
อย่าเพิ่งวางขึ้นมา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 
35 35 จัดไปครับผม
ให้กับพัดชอบกันอยู่
ใช่
พี่อันนี้ไม่แพงเอา3,500มีหน้าตาด้วยเนื้อแร่ หน้าตาด้วย
มันโบเลย
นิดนึงพี่มันเหมือนก็รอไม่เต็มอะ
เทไม่เต็มนิดนึง
แต่พระได้หน้าตาดีนะ
ใช่
ลองมาดูพี่
มันได้เนื้อด้วยแหละ
ไม่เนื้อแร่
28
3,000แล้วกันพี่ ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
28ได้
ตัวเลขอย่างเดียว ก็ไม่มีแล้วละพี่
ไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยทองแดง 1,500นี่อ่ะ
ถ้า12ต้องจัด
13
13จัดมา
อ่า นะง่ายๆได้100 200เอา
โอเคเท่าไหร่ รวม
อันนี้9,500นะพี่คู่นี้
9,500ครับ
9,500บวก2,500บวก2,500บวก2,800บวก1,300เท่ากับ19,600พี่
19,600เรียบร้อยครับโอ
ขอบคุณครับพี่
ครับไปครับ ขอบคุณมากครับโอ
ได้พี่ขอบคุณครับ
เฮงๆครับผมขอบคุณครับ ลุยครับผมสวัสดีครับเฮงๆครับผม
ฮัลโหลว่าไง1,500 บาท
คนลังกานี่1,300แล้วกันพี่
ได้อยู่แล้วลูกพี่
ถุง อันนี้1,300นะพี่เนาะ
ครับ
ครับ อันนี้พวกนี้อยากซื้อเหมือนกันนะอยู่หลายองค์พี่เนี่ยอย่างนี้ผมก็ยังอยู่พี่ ยังอยู่เยอะไง
ยังอยู่จะเอาไปชนกัน <laughs> ขอบคุณครับ
ยังอยู่ก็ยังไม่เอาไปทับกันไงพี่ถูกไหม
ไอ้นี่ก็เป็นหมื่นนะเนี่ยเสียดายไม่มีจาน
เฮง โอ้ ครับ ได้เฮงๆครับพี่
ขอบคุณครับพี่สาธิต
ขอบคุณมากครับพี่ยักษ์ พี่บอยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับพี่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
พี่ก้าวสวัสดีครับ ส่วนมากเป็นพระใหม่ ไม่มีมุมเลยครับอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เอาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้พี่อันนี้เขาฝากขายมาของป้าผมเองครับ
ไม่รู้ราคา อ๋อ สภาพนี้สัก5,000ได้ไหมครับ รู้ป่ะที่ไหน
ตอนแรกผมนึกว่าพ่อทา
ไม่ใช่พ่อทาครับ รู้นะพ่อหง
พ่อผมวัดสุพรรณ
ใช่ปู่หงวัดทอง
ครับ หกได้ไหมพี่
6,000เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไล่ดูก่อน
ครับ
มัน6,000โอเคครับผม6,000นะ
ครับผม
อันนี้พี่มีอะไรมาดูครับ
ครับให้ดู
อ่ะ
เอ้ยผมเก็บมาดู
ได้ครับ ครับ ยังไม่ได้เลยครับพี่ชาย ครับ ยังไม่ได้เลยครับพี่เฮงๆครับผมขอบคุณมากครับ อันนี้เดี๋ยวผมโอนให้ได้ไหมครับ
ได้ไหม
เราดูพอเป็นใช่ไหมพอเป็นไหมหรือว่าไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยครับ
พวกนี้พวกโลหะเก่าๆอ่ะลองสังเกตนะพวกนี้จะมีรอยที่มันเป็นแบบคล้ายๆประหลอดส่องไปเนี่ยส่องไปตรงหน้าอกอะเห็นปะจะเป็นคล้ายๆพวกผิวประหลอดที่มันลอยเนอะๆอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบ เนี่ย
ขอดูหน่อย
ครับดูได้พี่ดูได้
เพื่อจะไปหาได้เลย
ครับพี่ครับ
อืม
อันนี้สีหลังมันจะไอ้นี่มาพี่
นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ครับเบี้ยไม่ใช่หลังเนี่ยโดนกัดจากสารเคมีครับพี่ อันนี้จะเป็นพ่อเกิด
เกิดได้หลายปี
วัดสะพาน พ่อเกิดวัดสะพานผมเดินสนามซื้อหลักร้อยเองครับพี่ตอนนี้
เท่าไหร่
500ผมซื้อพี่
ได้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้
เหรียญ
1,500ได้ไหมเป็นเหรียญ
เหรียญยาไม่มีแล้ว
เป็นเหรียญได้เท่าไหร่สาธิต
ครับ 800ผมซื้อครับพี่ลองดู
พันได้ไหม
กลัวว่าจะเหนื่อยพี่
อันนี้นี่ที่ไหนครับ
อันนี้ไม่รู้ที่ครับพี่ เป็นหน้ากันนะ
อือฮึ เหมือนมีจานอยู่ข้างใน
ครับ อันนี้ไม่รู้ อันนี้แพงไหมพี่นี่
พันได้ครับ
ฮะ
1,000
1,100น่ากว่าเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม
เจอไหมพี่ตรงข้างหน้าองค์พระใช่ไหม
พ วกผิวประหลอดมันเกิดจาก น้ำโลหะที่มันประสานแล้วมันไม่เข้ากันจะมีพวกเงินพวกอะไรพวกนี้เห็นไหมพอส่องไปมันจะเป็นไอ้นี่เดี๋ยวโอนก่อนนี้ยังไม่ได้โอนเดี๋ยวสับสน ขอเบอร์เราไว้หน่อยนะ
093ครับ
เผื่อมันขายได้ไงเดี๋ยวผมเพิ่มให้
ครับ992ครับ
992
ครับ5293
5293ส่วนมากเราเล่นพระที่ไหนครับ
จะเป็นปู่หงส์เจ้าฟ้า
อ๋อเป็นปู่ครับผมครับ คืออย่างเงี้ยปกติอะคือต้องบางคนบอกว่าจะไปเพิ่มให้บอกมันไม่เกี่ยวหรอกจริงๆมันไม่เพิ่มให้ก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าผมได้เยอะผมเพิ่มให้คนจะรู้กันส่วนมากครับผมแต่นี่ก็เลยขอเบอร์ไว้ก่อนนะ
ครับใช่
9925293นะ
ใช่ใช่ครับ
093โอเค
โอเคพี่ขอบคุณครับครับพี่
ขอบคุณมากครับเฮงๆครับผมครับครับ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวมีอะไรผมว่า
ได้ ครับเอากล่องไปไหมเอากล่องไปไหม
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรเอาให้เลย
ได้เอาเพื่อใส่อะไรครับ
ได้ขอบคุณครับพี่
ครับเฮงๆครับผมครับ
ผมขอศึกษาพระ
ได้พี่ได้ครับ
มีหลวงพ่ออะไร
เนี่ยอันนี้ปูหงครับพี่
หลวงปู่หง
ครับ อันนี้เป็นพ่อคำพ่อปั้ม
อ่าฮะอ่าฮะ
ขอดูครับ
อืมสภาพนี้เท่าไหร่ครับสาธิต
สภาพนี้เหรอพี่ สภาพนี้ก็จะอยู่ประมาณ 8,500 อย่างเงี้ย
อืม
7,500 8,500 แล้วแต่ครับพี่แต่ถ้า
อืม
ซื้อเข้าอาจจะเลท 4,500 5,000
อื ม
เผื่อเปิดให้ต่ออีกอะไรอีกครับผม
อืม
คล้ายๆหลวงพ่อทาเนาะแต่ไม่ใช่
อันนี้เป็นปูหงครับพี่จะคือถ้ามองแค่คล้ายแต่ตัวพิมพ์ตัวอะไรหลายๆอย่างแค่คล้ายกันครับพี่ไม่เหมือนครับผม
หลายแค่ยัน
ก็มีอันนี้นะพี่นะ อันนี้
500อันนี้1,000 ได้ไหม900
500อันนี้ 900อ่ะ อันนี้มัน
อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
อันนี้พี่บอกอะไร1,000เนี่ย
1,000
ผมต้องซื้อแล้วลองไปยิงวะนะ ได้พี่
อัน
เป็นทัก
นี้เอามาสาธิตอันนี้ดูผมเป็นพ่อค้ำ
เป็นอะไรพี่
แต่มันดูแบบ
อ๋อเป็นพวกสไตล์นั้นแหละพี่แต่อย่างนี้ขายยากพี่ต้องเล่นสินหน่อยสินน่ารักน่ารัก
เอาอะไร 900 1,100ใช่ไหมฮะ 500
2,400ถูกไหมพี่ใช่ไหมครับ
2,400ครับใช่ครับ
2,400นะพี่นะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมไปลองนั่นดูก่อน
ครับ
มันจะใช่เปล่าวะ แต่ใหม่ดูใหม่แหละเผื่อมันใช่ได้ขายได้เดี๋ยวให้เพิ่มพี่นั่นไป
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับ
มาหมด อันนี้ที่ไหนไม่รู้พี่
โอ้อย่างนี้ไม่รู้เลยปกโผเนื้อว่าน
แต่เนื้อหามันดูดี
ไม่รู้ครับ
พยายามหาที่อยู่
อันนี้เมื่อวานบอกเท่าไหร่ถึงผม 5,000 เนาะ
ใช่ครับพี่ ไม่มีปัญหาครับ
พระผิวมันในนี่นะออกพายๆแบบไอ้นี่
อ่า
โอเค
ได้ครับขอบคุณครับพี่
5,500ตัวจริงน่ารักดิ
ได้ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมโอนให้ได้ไหมครับ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาพี่
ชนะนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่
5,500 ขอบคุณมากครับเฮงๆครับผม
เดี๋ยวเจออะไรสะกิดให้ครับ
ได้
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนี่เตรียมตัวกลับแล้วดิ
ใช่ครับพี่มาตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้แน่นอน หล่อเลอะเลย
คู่3,000แยกได้อยู่นะ
คู่ 3,000
ครับพี่
ถ้าแยกอ่ะ
แยกนี้2,000นะพี่
นี่ 2,000 อันนี้ 1,000
อันนี้ 1,000 อะไรนิดนึง
ซื้อโอเหรอ
ใช่พี่ อันนี้องค์ละ1,500พี่ ซื้อมา หุ้นกับน้องเกมเนี่ยอันนี้น้องเกมเขาไปโรงพยาบาล มีสีดำ ซื้อแบบพี่บอยมาพี่บอยให้มา เดี๋ยวอาจารย์ ดำเดิมๆ 1,500
1,000ได้ไหมพี่
1,500พี่อันนี้ดำแท้
ฮะ
พี่บอยให้มา
ก็ 1,000นะพี่
บ้านเลย
บ้านๆเลยบ้านๆเลยใช่เนื้อยังใบลานเลย
เนื้ออย่างใบลานเลยพี่ 14นะไม่ใช่พี่
ฮะ
ขายแท้ขายดำแท้
ดำแท้ดำองค์ดำ
ปุ๊บเลย พี่สวยเมื่อก่อนตอนเด็กๆขาย 5,500 7,000ดำแท้
โอ้ นี่ต้องบอกก่อนนี่ถ้าเลี่ยมทองนี่โคตรขึ้นเลยนะเพราะว่าพระมันดำ
ขึ้นเลย
ใช่ไหมเลี่ยมทองแล้วขึ้น สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
<laughs> อยากออกกล้อง
ไม่อยากออกกล้องอันนี้เท่าไหร่ครับ
7,000ได้ไหมพี่
โอ้โห 7,000 ยังไม่ไหวเลย
เท่าไหร่พี่
ข้างกงข้างแก้มอะไรมันโดนนะเนี่ย
ตัวเลข
ฮะ
เท่าไหร่
50ได้ไหม
6,000
50ผมซื้อ
จัดไป
50นะ
ทัวร์ของเก่าไป
โอเคนี่จริงๆ
แค่2-3 วันใช่ไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ขอบคุณมากนะพี่
เดี๋ยวนะครับ
ถั่วปะ
ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม
น้าก็ถามหาพี่อยู่ เขาบอกยังไม่เดินไปเลย
พี่ทูล
เขาบอกลูกค้าปิดบิลแล้วเดี๋ยวผมไปแจ้งให้ก่อนว่าพี่
เนี่ยพี่แมว
ครับพี่
อันเนี้ยอะไรนะ24อ่ะเอ้ย29
29พี่
29อ่ะ29ผมปิดให้อันนี้ขอพันไม่ได้เหรอพี่
14พี่อันนี้ดำแท้พี่อาทิตย์หายาก
โอ้โหพี่ เข้าใจพี่แต่ว่ามันน้องต้องไป
เล่นมาได้10 องค์ยังไม่ถึงเลย
เมื่อก่อนเท่าไหร่นะ5-6,000
สวยๆเลยนะหนูขาย5,500 7,000
โอ้โห5,500 7,000นี่เมื่อก่อน
จำได้แท้นะ
ก็วันนี้เอาพันนี่นั่น1,200จบไป
ปิดดิ
เป็ด1,200ก็ โอ้โหนี่จริงๆถ้า1,100นี่กำลังสวยเลยลงตัวกันพอดีเลยพี่
อันนี้1,100พี่อันนี้มีกล่องสามกษัตริย์อันนี้1,500
วันนั้นผมก็ขายไปเลท1,500เหมือนกันพี่มีกล่อง
นี่เข็มพี่ กรอบกับจิบาเล็ก1,400อันนี้มีเข็มกรอบธรรมจักร อันนี้2,500จมูกดีพี่ มีเข็ม ตรงนี้800
ไม่ไหวพี่ไอ้นี่อะไรบล็อกอะไร
800 250
ทำไม 250 อ่ะ
นี่องค์เดียวพี่ ขายหมดเกลี้ยงอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรนิดนึงพี่ จัดไปเหรียญไหมพี่
ไม่เอาเอาเนี่ยพี่เอาเท่านี้ก่อน
มี 3 รอบเลยนะ
เท่านี้ก่อน เป็นเท่าไหร่เว้ยพี่ อันนี้2,900 2,900ก็อีก
4,350ลดได้ไหมอาทิตย์4 องค์ องค์ละ14อันไหนผิดพลาดคืนได้หมดเว้ย
มันแท้อยู่แล้วแหละพี่แต่เรื่องราคาเราไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้
ขายดีๆนึกว่า2,000 กว่า ดูง่ายไปผิดพลาดคืนได้
พี่ 13ไปจบ จบไม่จบ
สี่พี่ แบ่งกับน้องเกมแล้วเดี๋ยวหนูถือนี่2 คนสององค์จงบางจิกอำเภอ
นะองค์ละ13 ป่ะพี่
14พี่พูดกับเกมมา เนี่ยหนูถือก็หนึ่งสององค์ เหลือ16อันหนึ่ง เขาอะไรบ้าง พาเข้าเจ้าบ้านเข้าตู้พี่เป็ก
อ่ะ28นะ
นี่ครับ
เฮงๆครับพี่ ครับ
เมื่อกี้เห็นว่าแวบ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็เลยส่งมาให้ดู
ก็สายของไอ้นี่อยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
ผมไม่รู้หรอก ผมไม่เคย เลยเห็นแล้วแวบมันเด้งขึ้นมาก็เลย
ครับ
ต้องนึกถึงพวกกันก่อน
นึกถึงพวกกันก่อนไง
ใช่ เราก็ไม่มีแรงไปบู๊เขาหรอก
เหรอ
อึดอัดหาวเลย
ตะกรุดที่ไหนพี่
ดูกี่ดอก
ฮะ
ดูกี่ดอก
อยู่ดอกนี้ไง
แกะได้นะแกะมันได้นะ
อ๋อไม่ลึก นึกว่าลึก ได้พี่และไอ้สร้อยนโม
ไหนเนี่ยเหรอ
น่าพี่
เอาเหรอ
ข้อมือ
ใช่
เท่าไหร่พี่300โอ้โหถูกจัง
1,500
คิดซะนานเจ้าโอ้โห สร้อยข้อมือ
ถ่ายไปด้วยนะ
ฮะ
ถ่ายไปด้วยนะ
ถ่ายไปด้วย800ได้ไหมพี่
ถ้า 1,000อะขายให้
ถ้า1,100ขายให้800ไม่ให้
จะดูบินไหม ไหนบินอยู่ไหน
จัดไปพี่ อันนี้ผมไปขาย10,000 20,000ไม่เป็นไรนะไม่ว่านะ
จะไปว่าอะไรคุณ ผมจะไปว่าอะไรคุณเนี่ยผมได้ต้มถุงสองถุงผมก็ดีใจแล้ว ขอบพระคุณครับแจกถุงให้ด้วยนะ
ครับ
ผมไม่
แล้วเนี่ยชินราชเนี่ยพี่
ชินราชคุณ ตอนแรกซื้อมาองค์แรกมันแพงไงจะซื้อองค์ที่สอง
อ๋อเลยซื้อมาถั่ว
ใช่
ทีนี้ติดมือทั้งคู่เลย
ก็มัน 9,500 คู่นี้
เท่าไหร่นะ
9,500
9,500โอ้โหต้องยอมมันพี่
นี่ไงพี่ นี่ไง 25,000
เท่าไหร่
25,000
เท่าไหร่นะ
25,000ครับ
9,500ต้องยอมก่อนอันนี้เคลียร์แล้วนะพี่นะ ขอบคุณมากครับพี่
ในทุนผมไป 8,800นะก็เลย
รู้เรื่องพี่ไม่เป็นไรครับพี่
ครับ
โอ้โหสบายเลยหวานเจี๊ยบ
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยผมซื้อ
เรื่องใช่ไหมผมจำไม่ได้หรอกเรื่องจริงหวานเจี๊ยบเฮงครับพี่ พี่ทูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง นี่ชุดนี้มาให้ <laughs> เปิดมีตา
เจ้าคุณโพเท่าไหร่ครับพี่
เอา เอา8,700แต่เน็ตเลยนะ แต่หลังดีนะ
เน็ต เน็ตเลยละ8,700
ใช่
ไหนดูฟอร์มหน่อยพี่
เดี๋ยวพี่แกะ เฮ้ยเด่นนี่มาสวยเนี่ย
100,000ใช้หน่อยนะ อย่างเงี้ยอะไรพี่
อันไหน เอา 10,500ไปใต้มาเหรอ
ไปใต้มาครับพี่
ได้ซื้อไหม
ได้กำไรสักเกือบ30,000พี่
โอเคแล้วฝีมือ
ไปวันเดียววันเสาร์วันศุกร์วันเดียว
เหรอ
เดินตอนเย็นวันศุกร์แล้วก็ตีกลับมาเลยพี่
อ๋อ เหรอ
ครับ
มาอยู่วันเสาร์ด้วย
เปล่าพี่ คิดถึงลูก
เออดีแล้ว
ก็ไม่ออกไปตั้งแต่
หลายวันเลยเหรอ
ไอ้นี่ มาออกจากบ้านเอาวันอังคาร
โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบกลับ
แล้วก็พุธ พฤหัสแล้วก็พอเดินศุกร์ไอ้ห่าคิดถึงลูกเลยอยากกลับเลย
นี่คุยกับที่พี่แม่งไปไหนค้างคืนต้องเอาลูกไปด้วย ใครจะว่าเราติดก็ติดเถอะ
ครับ
เราอยู่ด้วยกันทุกวัน
อันนี้เท่าไหร่นะ7,800ใช่ไหมหรือว่าอะไรนะอ๋อ 8,700โอ้โหสับสนแล้วจะจำให้ถูกอยู่เรื่อยเลย8,700เท่าโอ้โหตก9,000
8,700
สำริดสำริด
นี่ไม่แพงเลย แต่หลังมันสึกหน่อยนะ แต่หน้าโอเค
อย่างนี้อะไร
3,000
27ไม่ได้เหรอพี่ ไอ้28ก็ได้
อ่ะได้ดิ
อันนี้8,700กับ28มันได้ลงตัวกัน ใช่ไหมพี่
เอากรอบใส่กรอบไป
อันนี้ปีอะไรวะเนี่ย ปีม้าหรือเปล่า
ม้า
น่าจะม้านะ
พี่ดูเป็นม้านะ
เหมือนม้านะ28ใช่ไหมครับ28กับ87ได้ลงตัว อินโดองค์สองนี้เท่าไหร่พี่องค์อาครับพี่
นี่เหรอนี่เหรอ องค์นี้ เอา 8,800 แล้วก็ซื้อ 8,500 สวย
สวยน้ำทองกระจายอะ
ใช่
ไหนดูแล้วดูองค์นี้หน่อยพี่
ดูตรงไหมอันนี้ก็ไม่มีโค้ด อินโดนะโคตรโคตรเบียดเลยนะแต่มันพอได้มันพอขายได้แต่ก็เบียดหน่อยกำไรมันอาจจะไม่เยอะมาก
อืม ครับ
แต่ตรงนั้นนะผิวดี แต่มันได้ผิวว่าไงอันนี้มันได้
อืม
อันนี้มันได้พิมพ์อันนี้ได้ผิว
ใช่อันนี้ได้พิมพ์และล่ำ
ใช่
แต่ผิวมันเป็นมะระไปหน่อย
อัน นี้พี่เอาอันนี้เอา 7,000 อันนี้ก็น่ารัก
เขาไปนั่นลอยแล้วนะ
อ่า
ไอเนี่ยไม่รู้ไปรู้ที่ไหนนะ
ไอ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอ่ะบอกเขาบอกเป็นเพราะเกิด
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
8,800ใช่ไหมพี่8,800เนาะ 20,300พี่นะครับ8,800 8,700 2,800 เรียบร้อยครับพี่
ครับสาธิตครับ ครับ
ไปเฮงๆครับพี่
สาธิตโชคดีสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
โชคดีครับพี่ตูนเฮงๆครับพี่
นี่มันได้1,000นะโทษที
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับผม เอานี่แหละเอาแค่นี้พอ
น้ำครับ
เป็นเท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวผมโอนให้
8,500
8,500
เอาไป90วะกลมๆไป
กลมๆไปพี่โถเชื่อผม
แบ่งสาธิตไปวะ
แบ่ง
มันขายได้เป็นพันเปล่า
นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูพี่นี่ชัดเจนพี่
ไม่ต้อง ยอมนะ
ไม่เอาต้องเปิดให้ดูผมชัดเจนพี่
ไม่เอา ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วอันนี้นะเฮ้ยคนละองค์นี่ฮะ
เดี๋ยวดูให้ถูกเหรียญนะพี่นะ นี่ไปกับผมไปเปิด
อันนี้ไม่ นี่นะ
ได้พี่
อ่ะเป็น90
เรียบร้อยครับพี่
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณมากครับพี่โต๊ดเฮงๆครับผม
เฮงๆเช่นกัน
เช่นกันครับพี่ ทั้งหมดกี่องค์นะ7องค์นะพี่นะถูกไหม 7 องค์
ครับอาจารย์ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
นี่ครับก็อีก4องค์ครับเนื่องจากลุงเขาไม่สะดวกออกนะครับก็ไม่สะดวกออกกล้องนะครับเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากนะครับ1องค์นะครับนะแล้วก็เราจะช้าๆหน่อยนะเพื่อให้รูป เลื่อนFC ได้ศึกษาได้นะครับอันนี้ก็เป็นพระล่วงนะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานาวานะครับ1องค์ แล้วก็สำหรับองค์นี้นะครับ เป็น พิฆเนศนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ1องค์ นี่ครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็น ชินราชนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พอได้ซื้อนะครับก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ EP นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ